เนี่ย ไอ้สสลูกเกดฮะ อภิปรายโครงการพระราชดำริ บอกว่าโอ้ยต้องมีการปรับได้แล้วมันซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนกับหน่วยงานนั้นซ้ำซ้อนกับหน่วยงานนี้ นะ โอ้ย มึงก็ขยันนะขยันหาเรื่องหาราวที่จะไป เนี่ยมึงยังไม่เลิกเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงยังไม่เลิกเลย ยังไม่เลิกที่จะบ่อนเซาะเกาะก่อนนะเซาะก่อนบ่อนทำลายเนี่ยนะมึงพวกมึงก็ยังไม่เลิก นะครับเออ มันใช่เรื่องที่จะต้องเอาไปเอามาอภิปรายไหมนะ <coughs> เรื่องอื่นเยอะแยะ นะโครงการอะไรว่าโครงการเลยไอ้ไอ้ อ่าซอฟต์พาวเวอร์นะ ห้าพันล้านอ่ะมึงไปอภิปรายสินะ มึงอึดอึดเรื่องที่จะอภิปรายแล้วเรื่องไงนะครับ ขยันจริงๆนะขยันเลาะเลาะเคียบเกียบเคียงเคียงไปอย่างเงี้ยนะ เออ นะครับโอ้ย แล้วก็ไอ้โรมเนี่ยนะตัวดีเลยนะไอ้โรมเนี่ยนะโอ้โหมาอภิปรายบอกนี่ไงทุนจีนเทาไปถ่ายรูปพยายามไปถ่ายรูปกับพระองค์นั้นพระองค์นี้เห็นไหมเนี่ยนะเออทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติอะไรเงี้ยไอ้พวกดำโซ่งก็มาบอกนี่ไงเขาปกป้องอยู่นี่ไงเขาปกป้องต้องยกเลิกหนึ่งสองซี่จะได้ปกป้องได้ อืมแล้วมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับอะไรกับยกเลิกหนึ่งสองเลยวะ ฮะมึงก็ปกป้องได้ดิก็ไม่เห็นจะต้องยกเลิกนี่ เออมึงก็อภิปรายไปสิเนี่ยมึงไม่เห็นมีใครจะไปแจ้งความจับมึงหนึ่งหนึ่งสองเลยถ้ามึงอภิปรายให้มันดีๆนะ แต่ที่ไอ้พวกโดนหนึ่งหนึ่งสองนั้นคือนะอะไร คืออะไรคือนะฮะด่าสถาบัน คือเผารูปสถาบัน ไอ้นั่นน่ะสมควรโดน นะแล้วมึงก็มาอ้างอยู่นั่นแหละนี่นี่ไงครับปกป้องสถาบันก็ตกปกป้องสถาบันแล้วทำไมไม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็จะได้ปกป้องสถาบันไอ้พวกที่ชอบแอบอ้างสถาบันนะโอ้โห อะไรของพวกมึง นะ เออมึงเออาร์ก็จะยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองยกเลิกหนึ่งสองมึงอะไร มันไม่เกี่ยวหรอกไอ้ไอ้แอบอ้างก็คือแอบอ้างมันไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเลย นะครับคือท่านน่ะก็พบหมดแหละท่านในหลวงท่านพระเทพน่ะใครจะพบท่านท่านพบหมดแหละ นะ เออมันก็จะมีคนดีบ้างไม่คนไม่ดีบ้างนะไปแอบอ้างเนี่ยแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสองไม่ทราบไอ้พวกนี้ก็ไปโยงว่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคนพวกทุนจีนเทาไปพบในหลวงไปพบพระพระเทพเห็นไหมนี่ต้องยกเลิกหนึ่งสอง อะไรวะ บ้าบอคอแตก โอ้ทำไม่ดีก็ส่วนมันดิมึงจะทำไม่ดีอะไรก็เรื่องของมึงสินะมึงไปโยงไปเยิงให้ให้ท่านมาเกี่ยวข้องให้ไปโยงหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย นะครับบ้าบอคอแตกไว้พวกส้มเนี่ยนะ เออเนี่ยไปไปไปเถียงกับมันมันก็ไม่ เถียงไม่จบหรอกครับ มันก็ชอบอ้างอย่างเงี้ยนะ เออชอบนี่เห็นไหมเขาปกป้องเขาล้มล้างตรงไหนเขาปกป้องเขาปกป้องจริงๆเออนะไอ้พวกสาบานไหมมึงกล้าประสาบานไหม นะสาบานให้ฟ้าผ่าตายไหม เออว่ามึงไม่มีเจตนาที่จะเซาะก่อนบันทำลายนะสาบานไหม ศาลเขาก็บอกอยู่นะครับว่ามึงเนี่ยมีเจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลายล้มล้างสถาบัน นะต้องการที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งสองเพราะพฤติกรรมของพวกมึงเนี่ยมันไม่ใช่เลย นะ มึงอย่ามาอ้างเถอะเลิกอ้างได้แล้วนะไอ้พวกส้มเขารู้กันทั้งประเทศแล้วเขารู้กันทั้งโลกแล้ว เออ พอเถอะนะครับอย่ามาโหนสถาบันเลยไอ้พวกส้มมึงพอเถอะมึงเลิกโหนสถาบันได้แล้วนะมึงเลิกไปยุ่งเถอะ นะ เออ เนี่ยโอ้โหโครงการพระราชดำริมึงก็ไม่เว้นหรอ ฮะ เนี่ยไอ้ไอ้ด้อยค่าฐานทหารเขาก็มาชี้แจงนะเห็นไหมนะนะ เออก็อย่างเงี้ยนะครับด้อยค่าเสร็จแล้วก็แล้วแล้วไป นะพอทหารมาชี้แจงก็ไม่มีใครสนใจอย่างเงี้ย เออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ